ก่อนที่เล่จะทำตาสองชั้นนะคะเล่จะต้องติดสติกเกอร์ให้ชั้นตามันเท่ากันทุกๆวันซึ่ง แต่ตอนนี้คือไม่ต้องติดแล้วเราก็สามารถแต่งตาได้เลยเป็นธรรมชาติมากด้วย ได้ความเป็นธรรมชาติแบบที่ต้องการเพราะว่ามันไม่มีแผลใช่ไหมคะแล้วแบบ ชั้นตามันคือตาดูหวานขึ้นตาโตขึ้นแต่แบบคนไม่รู้ว่าทำอะไรมาแต่สวยขึ้น ถือว่าประทับใจมากๆเลยค่ะที่มาทำที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง ดับเบิลยู ค่ะ